เอาละครับต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านที่น่ารักท่านอีกแล้วนะครับ ผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ
Choose a class. Wing dive. Ranger.
รายการ Suvit TV รายการคนที่ดูคลิปเราอยากเล่นนะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม
Special. Choose loadout. Rangers can equip choose.
Earth Defense Force นะครับผม หากคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเสียง
Choose a class. Wing diver.
กระดิ่งอันนี้นี่เองนะครับผมเกิดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนี้นะครับผมหากไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ
Air raid. Wing.
โอเค วันนี้กระผมก็จะมา
Select a mission.
เล่นอีกแล้วนะครับผม แทบจะไม่เปลี่ยนเกมเลยทีเดียวเชียว โอ เควันนี้
Choose a air raid fencer.
ผมก็ได้ไปปั๊มอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว
Air. Choose
โอเคดูก่อน
Choose loadout.
โอเคกันดั้มก็ครบ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอเราดูสถิติก่อนนะครับผม เล่นไป 17 ชั่วโมง โอ้โห เกือบจะ1วันเลยทีเดียว นี่ก็ของสถิติ 13% 20% การเดิน โอ้โห การยิง 2,000 โอ้โห ถือว่าเยอะนะ
Choose a class. Wing.
เราจะใช้วิงไปเล่นแล้วกันนะครับผม
Select a mission.
โอเค ด่านที่ 20
Select a difficulty.
ไป
Deploying.
ปานกลางนะครับผม เดี๋ยวจะเอา easy ทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้ผ่านเร็วๆ โอเค
This is Scout 2. Confirmed. It looks like this tower emits the shield screen.
โอ้ งานนี้พวกเขาใช้ไอ้ตัวนี้ว่ะ
Fencers will break through the shield screen. Storm team,
โอ้โห ด่าน แม่งแปลกๆมาก
Ranger team, back up the fencers.
เดี๋ยวคุณ ผมดูเอาสไนมา เวรกรรม
Even though soldiers other than the fencers can break through the shield screen,
งานนี้ต้อง
they are highly trained
อย่าทำลาย
and are the ones best suited for the task.
นี่ก่อน ทำลาย ที่เกิดมันก่อน อย่าเพิ่งยิงไอ้นี่นะ ทำลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จ้า
If we don't break the shield screen, mankind will lose. Let's go!
เก็บเลือดนี้ไว้นะครับผมเพราะว่าผมไปปั๊ม เดี๋ยวจะไปปั๊มตอนที่เล่นละกัน โอ้โห โอ้โห
We trained for this.
พังแล้วหนึ่งจ้า
With our equipment, we can go through the shield screen.
ชาร์จชาร์จชาร์จวิ่ง เสียงมันคนน่ารักมากวิ่ง
In the
โอ้โห
area, there is an underground tunnel exit made by the giant insects.
เนี่ย อันนี้เวล 50เลยนะ
It seems as though the Ravagers are protecting the giant insects with the shield screen.
ครับลืม นึกว่าเป็นส ไน ลืมว่ะ
Why would they do that?
อะไรมองหน้าหาพี่มึงเหรอ อ่าฮะ ตรงนี้ไม่มีรังใช่ไหม โอเค โอเคไป
I'm positive that the Ravagers are hoping to spread the giant insects and let them evolve.
โอเค โอเค โอเคลูก
Their desire appears to be stronger than we thought.
ต้องพูดดังๆนะครับผม ถึงจะได้ยิน
Otherwise, they wouldn't go this far to protect them.
โอ้
What in the world happens when the giant insects evolve?
อาจจะลงเยอะหน่อยนะครับคลิปเกมนี้นะครับผม เพราะว่าเป็นเกมที่80กว่าด่านกว่าจะแคสเสร็จไม่เปลี่ยนเกมเลยนะครับผม เดี๋ยวเผื่อว่างๆนะก็ นะผมก็จะกลับมาแล้วนะครับผม ในวันที่อังคารเนี้ย นะ ต้องทำลายรังก่อนทำลาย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  อย่า เออ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หากเราโดนไฟฟ้านี้ตายเลยนะครับผม
As you approach the shield screen,
ของตัวเองนะ
be careful.
โดนทีนี่ไม่เหลือแม้แต่
When you attack it,
ซากเลยครับแป๊บเดียว
it can block your shot, and you may be killed.
แม่งตายแล้ว อุ้ย อุ้ยนี่มันโอ้โหชิบหายแล้วมดแดง มดแดงแม่งจะมากัดเราแน่นอน อันนี้ไม่ขยับ ไม่ขยับก็เสร็จดีครับ
Destroy the shield screen of theirs.
เพื่อนแม่งก็กว่าจะมา โอ้โหมึงอย่าว่าเถอะมดแดงอยู่ตรงนี้ ขอผ่าน ผ่าน มดแดงใช่ไหม ไม่ใช่มดแดงแต่เป็น ยิงแม่งละ อันนี้มันยิง damage แรงมากเลยนะครับผม เนี่ยดู damage ตั้งว่า จ้ะ ยิงนัดเดียว ได้นก2ตัวบุ้ม นี่เผาอ่องแล้วจ้า แค่แป๊บเดียว ตอนนี้เราจะได้ฆ่าเจ้าพวกมดแดงแล้วนะจ๊ะมึงเสร็จเตรียมตัวแน่นอนเพราะว่าของได้แลเยอะมากเลยนะครับผม ไม่ได้อะไรเลย โอเค
Select a mission.
โอ้ my god อย่างนี้ก็ต้องเอาตัวบินครับ
Select a mission. Select a
ไปไม่ค่อยได้เล่นวิ่งแอเรอร์สักเท่าไหร่
deploying.
โอ้โหกูต้องมาเดินที่ไกลตรงจุดเริ่มต้นอีกแล้ว
The nest!
แต่
Why do you fight when you know you're gonna die? For justice.
เอา พวกมึงมาตอนไหนเนี่ย
Our squad is under your command.
อือหือ เออ เออ แป๊บเดียวก็ตายแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราต้องได้มาฆ่าพญาแม่มดวะเฮ้ยไม่ใช่พญาแม่มด
Make them harder to spot.
พญามดเออพญามด
Be right behind us. Just turn your head to light the way. Don't be afraid of the dark.
The bugs will come around from behind. Watch your back.
อือหือ
Yeah, sure.
ยิงมันกูตีก่อนนี่แหละยิงมันกู โอ้โห อย่ายิงใกล้ตัวเด็ดขาดนะมึงเอ้ย
Back up the wing driver.
Good job.
Good job.
You won't fail if you follow.
โอ้โหแมงมุมก็มา เจ้าโอ้โห รู้ชะตากรรมกูเลย
Let's go to that one place again.
อะไรนักหนาวะ
Stay sharp or you're dead.
แมงมุม
Yes, sir! Why didn't you sign up for any dangerous mission? Don't be stupid.
มากันหมดเถอะไอ้ชิบหายเอ้ย โอ้แม่งมาเป็นรู เดินรูแล้วทีนี้เดินรูแล้วทีนี้เดินรู
What are you so happy about?
ต้องเดิน ที่ละรูที่ละที่ละรู โอ้โหแมงมุมก็มาอีก เดินเดินเดิน เดิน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 ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงอัดหน้าอัดหลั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 ง มาตรงซ้ายขวาอีก เดี๋ยวก่อนนะ ตรงซ้ายขวานี่ หรือว่าเราต้องเข้าวะ เดี๋ยวไม่ค่อยแน่ใจ คือเกมมันถ้าไม่ทำ
This is Ranger 7. The enemy is ahead. There's no way we can overcome them on our own.
แน่นอนครับพี่น้อง อุ้ย
Storm Team, Ranger 7 is ahead of you. Join them.
อุ้ย โอ้เพื่อนเรามาแล้วรอช่วยด้วย
Ranger 7, Roger.
The enemy is waiting up ahead. Let's join forces.
โอ้ยอย่าเผากูได้ไหม
Long ago, I passed through a nest like this.
You already told us.
ยิงยิง
That time, there was a hero that saved us.
ยิง ยิง
A hero?
Yeah, a hero that destroyed the motherships.
จะมาเหอะ
What hero? That story's just been blown out of proportion. Did you propose?
เหลืออีกตัวหนึ่งนี่หว่า เก็บเลือดให้คนนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าคนนี้ จะต้องใช้ในเวลาที่ต้องสู้กับความยามจำเป็น
Why do you fight?
เพราะว่า damage แม่งโคตรแรงเลยเพราะว่าเป็นตัวบินมีตัวเดียวซะด้วยสิ ตัวอื่นไม่บินไม่ได้เลย ไป
Why did you sign up for this dangerous mission?
เออ เออเออ เฮ้ยอย่ายิงโดนดิ ได้ของจ้า ของเคี้ยวไม่หมดเลย
After this fight is over, I'm getting married. That couldn't be true.
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
Why did you join
เพราะว่ามันยังอยู่อีกไกล
Make sure to watch my back. That's the word. Don't you dare die on me.
ไป
EDF is proud of never showing our backs to the enemy. Got it?
เปลี่ยนสีผมได้เปลี่ยนสีตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะสงสัยนะครับว่า นี่มันใช่พี่มดหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
If we live and get back home, I'm buying you dinner.
โอเค
You'll only the best thing on the menu. This is party number.
เฮ้ย
Storm Team, there is a team in battle.
มีเพื่อนมา
Go back them up.
ได้มาอีกคนแล้ว
Keep your hopes up. Our uninvited guests must be properly welcomed.
มาหน่อยเพื่อน
Let's do it.
มาอะไรนักหนาลูก ตรงนี้มีของไหมครับพี่ พี่มีของไหม ผมต้องการครับ
Thick and juicy steak. Are you happy? Let's talk about
ลุยไฟแม่งหมดเลย
Join you.
ลุยไฟแม่งหมดเลย
Don't freak out. Stay calm. Yes, sir. Whoever kills the most buys dinner. We'll show 'em. They
อยู่ด้านล่างอีกหนึ่ง
The earth. Did you tell her you love her? You love. It only seems like that.
อะไรครับพี่อะไรอีกตัว
It's a battle we've won before. We'll win it again.
มันอยู่ติดข้างเนี่ยทำได้ไงวะ
You have a go back home? Friends are here. That's the word.
อืมอืม
This is a
ตัวเดียวละ
unit. Arrived at combat area.
โอ้แม่งมาเป็นกองทัพเลยเหรอ ต้องไปทางนี้เองแน่นอนกูว่าแล้วต้องมี
There's still more work to do. Yes, sir! Make sure to watch my back.
ผมว่าเรียกทหารเรามาก่อนเถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา เร็วๆลูก โอ้โหอยู่ด้านล่างอีก โอ้โหแม่งเจอชุดสีดำของมันไปก่อนละ แหลกโว้ย มันอยู่ด้านล่างอ่ะดูดูดู โปรเฟสเซอร์ก็มา โอ้โห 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 กูรู้เลยชะตากรรมกู โอ้โห โอ้โห ชะตากรรมกูชะตา กูรู้ชะตากรรมกูรู้ชะตากรรมแล้ว โอ้โหชะตากรรม มันจะโดดสวบเรานะครับผม ตัวนี้ มันไม่เหมือนมดดะมดทั่วไปนะ มันโดดสวบเลยนะ
Must be
มันสวบเลยเด้อพี่น้อง
somewhere in space too.
อ๋อ มาแล้วเฮล เฮล เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน
Wing Diver team, commence operation.
เยอะเหลือเกิน โอ้โห เยอะซะจนแหลก พวกที่เหลือก็ อยู่นู่น โอ้โห โดดสวบนะ อย่าเพิ่งโดดสวบ โอ้ตัวนี้ วันนี้ไม่มีมดแดงมาอีกแล้ว
Be careful. There's still some around.
กูช่วยนะเนี่ย กูช่วยอยู่คนเดียวเดี๋ยวกูแหลกไปด้วยเนี่ย แฟนเลยมันเหลือ7นี่ไงมันสวบไปแล้ว มันสวบเพื่อนเราไปแล้ว มันสวบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันสวบเราไปแล้ว มันสวบเพื่อนเราไปแล้ว มันสวบเราไปแล้ว เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเพื่อน นี่ไง เอ้ยยับ อือหือ แล้วผู้หญิงก็มา มาทั้งกลุ่มนะครับ มีโอกาส 25% ที่จะได้ของนะครับถ้าหากเล่นระดับนี้
Make sure you watch my back. This is my
ผมไม่เยอะโคตร
tomorrow.
เลย
I have no intention of giving it to anyone.
Are you happy? Even they aren't
โอ้ โห
No way!
happy when they're losing close combat.
Stop making promises like after this fight is over, I'm getting married.
คือแบบว่าเป็นมืด
Family.
ตื้อหมดเลย
At this rate, no one can beat us.
โอ้โห โอ้โห
Yes, sir!
คุณจะทำได้อลังการกันไปแล้วนะเกมนี้
From any alien attack,
Generator output is normal.
from vicious giant insects who have once again come back. From vicious giant insects who have once again come back.
เกมนี้คนร้อน
The EDF deploys.
เย้
EDF is proud of
เคลียร์
Prepare for the next battle.
ถึงจุดแล้วก็ผ่านเย้ ยิงนัดเดียวตายเป็นทั้งฝูงเลยครับผม
Why did you join EDF?
For justice.
ไป ได้นิดเดียว ดูต่อ
Select a mission.
ตอนนี้ต้องทำเลยอ่ะทอง โอเค